สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ฟายมาแล้วนะครับผมแล้วก็มีหลายคนเนาะผมเนาะบอกว่าพี่ทำคลิปคันนี้หน่อย พี่ทำคลิปคันนี้หน่อยเนาะบางคันก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับผมเนื่องจากว่าลูกค้าปิดไปก่อนเนาะบางทีที่รถเข้ามาที่ร้านน่ะก็ตามรายละเอียดโพสเลยเนาะบางคันก็อาจยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับเพราะว่าบางทีก็ทำหลายอย่างเนาะบางทีต้องไปดูรถบ้างไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับก็เลยยังไม่ได้มีเวลามารีวิวเนาะอย่างวันนั้นที่ลูกค้ามันมีเข้า4คันใช่ไหมล่าสุด4คันลูกค้ารอรีวิว ตอนนี้เหลือ2คันแล้ว เนาะ
ใช่ค่ะ
เหลือ 2คันแล้วนะครับผมก็บางทีก็ มีลูกค้าปิดไปก่อนเนาะแต่ว่ารายละเอียดโพสต์อะไรแล้วก็ทำไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่เหลือแค่ทำคลิปนะครับผมบางคันก็ไม่ได้ทำนะครับผมเอาพาเดินดูหน่อย ตอนนี้คือคันนี้ก็รอส่งนะ
คันนี้นะคะก็คือรอจัดส่งนะคะ
เราจะส่งนะครับผมคันนี้ก็คือยังอยู่เนาะ
คันนี้ว่างค่ะ
คันนี้เอาบอกในคลิปนี้ก็ได้เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอื่นเนาะคันนี้เท่าไหร่ก่อน
คันนี้ 17,900 บาทค่ะเอกสารครบโอนพร้อมป้ายทะเบียนนะคะ
หนึ่ง คันนี้เท่าไหร่นะครับเนี่ย
คันนี้อยู่ที่ 18,500 บาท เอกสารครบโอนค่ะ
นี่ไปเลี้ยวติดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่อย่างที่ว่าผมรถร้านไฟก็พี่ไฟบริครั้งเนาะขายรถตามสภาพตามราคาเนาะผมได้ไปในราคานี้อยู่ที่เนี่ย ก็คันละ10,000 กว่าบาทเองเนาะถ้าเป็นตัวธรรมดาก็อยู่ที่10,000 กว่าบาทเองออกห้างใหม่40,000กับ50,000แต่ได้ไปในราคานี้ถือว่าคุ้มเนาะคันละ10,000 กว่าบาทเองเท่านั้นนะครับผมแล้วแถมเอกสารครบพร้อมโอนด้วยเนาะนี่แต่งให้ด้วย เอาไปขับรอๆนะครับผมแต่ว่าก็มีหลากหลายหลายแบบหลายสไตล์เนาะอย่างหลายคนถามว่าหลักพันมีไหมมีแต่รถหลักพันคือรถที่ไม่ได้เก็บงานเนาะลูกค้าต้องไปเก็บเอาทำเอานะครับนะหลักพันถามว่ามีไหมมีมาเร็วไปเร็วแต่ต้องไปเก็บงานนะครับวันนี้ก็คือพามาพูดถึงคร่าวๆเนาะบางคันที่รอคลิปบางคันก็ไม่ได้ทำด้วยนะครับแต่พยายามจะทำทุกคันอยู่เนาะแต่บางคันก็ไม่ได้ทำก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะเพราะบางทีลูกค้าก็ปิดหลังบ้านมาก่อนเราก็ไม่ได้ทำด้วยนะครับแต่ว่าคันไหนที่ร้านเราโพสต์ก็คือมีขายเนาะมีขายคันไหนที่โพสต์ก็คือมีขายบางคันยังไม่ได้มาถึงร้านโพสต์อยู่ที่หน้าบ้านลูกค้าด้วยเนาะก็คือพร้อมขายแล้วนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กับพี่ไฟด้วยนะคลิปหน้าจะพาไปดูรุ่นอะไรอย่าลืมฝากติดตามคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ